อย่าไปพัด
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวรอบดึกนะคะ
บ่มีเกียรติ
ครัวรอบดึกนะคะ
เปิดทางเราบอก
เมื่อไหร่
เปิดทางเราบอก
พี่วัดเดหวานค่ะพี่น้อง เพิ่มความหวานให้ชีวิตค่ะ
ตอนที่เห็ด
กินนิดนึง
เปิดเขาปิดถัง
ผู้ใดหวานล่ะนี่อ่ะ
ใส่ต้มไก่เขาต้มไก่
ข้าวโพดไม่อ้วนหรอก
ใช่แม่
มาแล้วกินรอบดึก
เข้าครัวรอบดึกค่ะพี่น้อง ระหว่างพักเบรกซ้อมค่ะ
บ่
พี่ละหน่อยกับมาค่ะงานนี่
ต้มไก่เอาให้กินข้าวได้ไหม
ข้าวเจ้ากับ
เขาเจ้ามีอยู่จ้ะแม่นบ่แม่น
ข้าวเจ้าเปียก มีบ่แม่ข้าวเจ้า
กินอยู่
เรากินน้อยยังไม่อ้วนนะทุกคนขอกินหน่อยนะ
ไม่อ้วน
เขากินสักสองหน่อยหน่อย
ชอบหน่อย วันนี้น่าจะเสร็จประมาณ
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด
เที่ยงคืนสอง
แล้วจานมีบ่
เวลาพี่น้องค่ะ พี่เอกก็มาจากวันนี้
เอกแล้วกินไหม
พระเอกพากันหิวค่ะพี่น้อง
นุ่มเอก
กินอะไรพี่
ข้าวไหม
มีอะไรกิน
ไม่ได้เล่นบ่
ต้มไก่
กิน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 ข้าวยังเอ่ย
กินแล้วค่ะ
หกบาย
หก
จะโดยอันนี้
อ๋อ
โอ้ยจะโดยคนวะ
จะโดย
กินข้าวเหนียวเลยเหรอ
วันนี้มีต้มไก่ค่ะพี่น้องค่ะ เข้าครัวรอบดึกนะคะพี่น้อง
ไก่พวกมิตรตอนก็มีตะขามัน
เอารถไปก่อนเด้อ
ป๊า
ทำแล้วสิมา
ด
ต้มยังของไก่
สงสัยเขาต้มข้อมัน
บ้านพ่อโจกับซ้ำบ้านพวกหนูนั่นแหละค่ะ
โอ้ยบ้านแม่เฮ็ด
อยู่ตัวมานี่
แม่
เอารถไปพัดนี่แป๊บเดียวสิมาจ้าจะพาไปเด้อ
บ่ฟ้าวดอกทากินอยูด วันนี้เชฟจอยกับเชฟปุ๊บปั๊บนะคะ เจ้าผู้ใดได้เปรียบเจ้าผู้ใดเสียเปรียบเด้อ
ไว้บนหัวเขา
ตอนนี้ตอนไก่เนี่ยแม่ค่อยโอ้พวกผู้เพิ่นกินเบิดพวกไอ้ยังก็พวกโตโอบอกมาตัวหนึ่งน่ะเขากิน
บ่
พอกัน
แม่ลาพูดแต่ว่า
ก็ยังก็พวก
อีแม่เป็นแม่พี่ช้างเป็นบ่แต่ที่นี่ มือเศร้าลาไล่สด เอฟซีว่า เอาแม่แม่วันแม่พี่ช้างหนูเลยว่าแม่วันแม่พี่ช้างสวัสดีค่ะนึกว่าเสียอยู่ได้ไล่สด ก็จะว่ากันว่าว่าจะก็จะว่าบ่แม่นแม่บางหันนี่แม่วันแม่พี่ช้าง เอาตีนึกว่า นึกว่ารู้จัก นึกว่ารู้จักว่าแม่เป็นแม่พี่ช้าง โอ้ยก็เลยปล่อยขำพี่น้องค่ะเมื่อเช้า ปล่อยโป๊ะนะคะเมื่อเช้า รอบดึกรอบดึกค่ะ
โบราณทำไมทุกคน
แกงไก่
ฉันจะกินแค่นี้พออ้วน
เบิ่งจากส่งแล้วน่ะสิเป็นไก่ ไก่หยัง
ที่แรกที่แรกว่าสิอัน ทอดแล้ววันนี้มันบ่มีแก๊สก็เลยโอ้เอา
กิน
น่าจะเป็นไก่ตัวผู้ค่ะ
พอดีพอดีพวกกันไอ้
เอาอะไร
มีแจวบ่อยู่เนี่ย
ไอ้ พวกไอ้เข็มพอใหญ่กันใส่กับมันเอา
นี่เดี๋ยว
อัน
อันหยังไอ้แอด
ไม่ใส่กะทิ
นี้ปลาแดกเพื่อหยังเนี่ยโอ้ปลาแดกเพื่อหยังเนี่ย
ดี้ไปกินไป
อันนี้อะไรเนี่ยทอดอะไร
ว่าสิว่าปลาแดกเอามาไว้เฮ็ดหยังสะดวกกัน
นั่นละแม่ทอดนั่น
ปลาแดกเปื่อย
ปลาแดกเพื่อหยังมัน
โอ้เอ้าว่าได้ทอดแล้วเราวิ่งหนี
นี่
อันนี้คือ
ว่ะ อันปลาแดกตอนนั้นแก้วบ่เอาปลาแดกเอาแดกกะปินั่นน่ะ
กระปะกือกะปิ อืม
พี่กะปิ
อุ้ย ก็จะกินน้อยอ่ะ
แม่ต้องไปใส่ปลาแดกบ่
คนยังบ่เคยใส่ปลาแดกโอ้คนยังบ่เคยกิน
แม่ต้มไก่ใส่
แม่
กะปิ
ปลาแดกบ่
แม่แม่แม่บ่ได้แม่บ่ได้ต้มแม่เอามาแต่พุ่น
บ่ใส่บ่ใส่
อืม
อ๋อ
แม่มาแต่แต่ของโดงเพิ่นบ่มีแก๊สต้มยังว่า
มาแม่นาง
อุ้ยหลาอิ่มแล้วหลานย่างเล่นตลาดสด
เลยว่า
ผู้ใดเข้ามาฉันลายตัวเนี่ย
หน่อย
เอานี่ละ
นมเอกเด้อนี่เครื่องเนี่ย
อืม
ย่านเพิ่นนั่นลูกๆหิวก็เลยไปตักเอามาไว้
กินข้าวแบบเรียลลิตี้ไทม์ค่ะพี่น้อง
เพราะว่ามันมัน
จักแปลว่าหยังดอกค่ะเห็นเขาเจ้าเว้าหนูก็เลยเว้า
อร่อยจังเลย
บ่ทันได้กิน
มันบ่มีแก๊สต้มยังว่าเลยบ่ทันเลย
บ่อ้วนหรอกพี่น้องกินซ้ำอยู่ไหม
แต่ลิโตนอายล่ะ
อืม
อันนี้แปลว่า
ซ้ำเดี๋ยวมันก็หิว ใส่กระเพาะ
คลิปนี้ บ่มีหยังค่ะพี่น้องมีพระเอก
ให้กินข้าว
เฮ็ดคือจั่งพี่ฮอดดีบ่ได้เด้ <laughs> ตื่นเช้ามากิน ตกแลงมากิน กินเก่งเก่งพี่น้องค่ะ
ประเดี๋ยววันนี้วะ
บ่มี หาปลาแดกที่ตำบักหุ่งก็บ่มีจังซี่ ใส่ปลาแดกจั่งใดล่ะนี่
ปลาแดกว่ามีติ
หึ
นั่นเด้
มันไง
บ่หมายถึงอยู่พุ่น
ญี่ปุ่นบ่มีว่ะ
กะคลั่มอยู่ไหม
บ่เนาะมันก็ติดแต่อันตระกูลปลาแดกคือกันเนาะ
ครับ
ตระกูลปลาแดก
เอิร์ดเอาอีก
เออเอออดเอาลูกหลานอดเอา
สิบเมื่อ
กินแก้วกับพริกกับบักพริก
อดเอาอดเอาแม่ไม่ต้องอดเอา
ฮะ
กินแก้วกับพริกกับบักพริก บักพริกบ่เผ็ดบักพริกหวาน
ซิมแหม่อ้าย
มันบ่มีคืออดเอาเด้อ
<laughs> เบิ่งหน้ากันแล้วเนอะ
พริกคือจืด
หาเจียวก็บ่มีแล้ว
พริกจืดคิ้วๆจั่งใดคือบักพริก
มันอ่อนคักเด้หนู
เราจะจี้ตำแก้วบอกพี่กันเนี่ย
กินข้าวไก่
ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะกับอันนี้
อืม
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 กะปิต้องกินก็กะปิเนี่ยมัน
แม่นๆ
โอ้ยเห็นเพิ่นกินก็เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง พี่เอกบ่กินนำหมู่บ่ค่ะ
ว่าแต่เห็นนี่แหละมันจะจังกินบักพริกกับแจ่ว
เห็นเจ้าของเนี่ย
มันจะคอง
<laughs>
จังแบบนี้
กินอยู่จ้า
แต่พี่วัดเรากินหวานแล้วเรามากินข้าวเด้
เออ งงบ่
งง
สุดๆงงเลย
สดสดของหวานบ่ถ้วยหนึ่ง
จำได้
ลงทำไม
แต่ว่าว่าสิมากินทอดปลาน้ำแม่เออมันก็เลยลืม
แมน
โอ้บ่มีอันนี้เนาะ
แบ่งไว้ให้
เอ้า บ่แม่นเพลงลาบ่
ฮะ
อุ๊ยบ่แม่น
สปอนเซอร์เจ้ข้างหลัง
อุ๊ยไปก่อน ไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่พระเอกทุกๆทุกคนนะคะ
ข้างหลัง เออเนี่ยเด้อทางหาเนี่ยเด้อ
ค่ะ เพลงอ้ายก่อนเพลงหลาเด้อเนาะจ้ะ
แมน
โอเคค่ะ